สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคนค่ะ ทั้งในประเทศต่างประเทศด้วยค่ะ มื้อนี้อากาศดีพี่น้องฝนตก เลยคิดอยากกินปั้นข้าวจี่ค่ะพี่น้อง ชวนคุณยายเฮ็ดปั้นข้าวจี่ใส่ไข่ว่าซั้น มาเด้อพี่น้องมากินปั้นข้าวจี่นำกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อว่าสิเฮ็ดปั้นข้าวจี่ใส่ไข่ค่ะ อากาศฝนตกค่ะพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกฝนตกอากาศเย็นนะคะ อยากกินอุ่นๆร้อนๆซั้นชวนคุณยายเฮ็ดปั้นข้าวจี่ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันเฮ็ดปั้นข้าวจี่คุณยายเด้อค่ะ บรรยากาศฝนตกปรอยๆพี่น้อง ชมบรรยากาศข้างนอกอากาศเย็นแล้วพี่น้องเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อบาดนี้เดือนตุลาเริ่มต้นก็หนาวเลยพี่น้องฝนตกปรอยๆอยู่เบิดมื้อ คิดอยากกินปั้นข้าวจี่กับคุณยาย จุดไฟแล้วพี่น้องจุดไฟแล้วรอสักครู่ก็ได้กินแล้วค่ะ ก่อไฟให้ไฟติดก่อน คุณยายก่อไฟล่ะ ทานได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ลงมือจี่ได้เลยค่ะ กำลังแดงดีกำลังแดงดี จี่หน้าบ้านเลยพี่น้องจี่หน้าร้านเลยกับบรรยากาศฝนตกปรอยๆพี่น้อง กำลังได้ที่กำลังได้ที่เตรียมไข่พี่น้องเอาสองหน่วยก็พอเนาะพี่น้อง
อ่า โอ้
เตรียมไข่แล้วตีไข่
เดี๋ยวใจด้วย
เราจี่ใส่ไข่กับวันฝนตกปรอยๆ
อะไร จะเนี่ยเรื่องเนี่ยเรื่องหน่อยจะเรื่องหน่อยหน่อยหน่อย
อุปกรณ์พร้อมพี่น้อง ติบข้าวใหญ่กับไข่พร้อมแล้วค่ะ ไฟก็พร้อมแล้วพี่น้อง มาจี่กันเลยค่ะบาดนี้พี่น้องหางเข่าก่อนพี่น้อง เทละซีปั้น ทานดีได้พี่น้อง ให้มันกำกำ กำกำแล้วเราก็ทาไข่ ลูกค้าก็มาพี่น้อง หางเข่าไปน้ำขายของไปน้ำเฮ็ดปั้นข้าวจี่ไปน้ำพี่น้อง <laughs> เหลืองอุยหุยแล้วพี่น้องหอมหุยหุย ค่ะมากินข้าวจี่นำกันนะคะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวจี่ใส่ไข่ค่ะกับ ไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องน้องณดาพารวยในเด้อค่ะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ